ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะ มื้อนี้เป็นแลงของวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 นะคะท่านผู้ชมคะ แอดจะพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนานำกันเนาะค่ะเนาะ ว่าลาวพัฒนาแต่ละสำนักที่แอดเอามาลงช่องนะคะ ทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมคะ หกสำนัก หกสำนัก สำนักใดสิเข้า สำนักใดสิแตก สำนักใดสิปังนะคะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ หกสำนักมีหยังแน่ อันนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ทั้งหกสำนักทั้งหกอาจารย์เนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่า สำนักลุงหมาน อาจารย์หนึ่งลุงหมาน แล้วก็สำนักอาจารย์สอง สำนักพ่อแต้ม สำนักแม่เพชรร้อยล้าน สำนัก FC คนเมืองเกิน สำนักปู่ 07 นะคะ เดี๋ยวแอดสิให้เบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะว่าตัวเลขแนวทางแต่ละสำนัก เมื่อสรุปแล้ว ตอนท้ายตอนจบ แอดสิสรุปเป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักแรกค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักแรกนะคะ ดูด้วยกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ อันนี้สำนักแรกนะคะ สำนักแรกของ FC คนเมืองเกินค่ะท่านผู้ชมคะ วิ่งรูดที่ 3 วิ่งรูด 3 ตัวเน้นคือ 35 36 ตัวรองคือ 34 38 นะคะท่านผู้ชมคะ ส่วน 73 74 78 อันนั้นเป็นตัวกันตัวเบา ล่างนะคะท่านผู้ชมคะ ล่างให้รูดที่ 2 ตัวเน้นคือ 25 26 กัน 23 27 ตัวเบาๆคือ 42 46 48 นะคะ อันนี้เป็นของ FC คนเมืองเกินนะคะ ต่อไปเป็นของแม่เพชรร้อยล้าน แม่เพชรร้อยล้าน แม่เพชรร้อยล้านตัวที่เพิ่นเน้นหนักแฮงนะคะ คือ 758 นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ตัวที่เพิ่นเน้นหนักคือ 758 แล้วก็ 67 อันนี้ซุมเก่าที่เพิ่นให้ตามนะคะ จะมี 57 97 67 36 46 00 อันนี้สำหรับวันนี้ สำหรับมื้อวันพุธนี่เนาะค่ะเนาะ มี 23 83 13 93 33 00 ล้วนแล้วแต่ติด 3 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าบัดให้วิ่งให้วิ่ง 7 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเราเน้นตัวนี้เด้ เราเน้น 758 กับ 67 นะคะ อันนี้คือของแม่เพชร ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ ตัวรองพ่วงมาพร้อมนะคะ ตัวพ่วงของเพิ่น 567 768 678 นะคะ อันนี้คือสำนักของแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นของพ่อแต้มนะคะ ของพ่อแต้ม หลัก 10 678 หลักหน่วย 2 3 4 จับคู่มี 82 72 62 83 73 63 84 74 64 วิ่งรูดที่ 3 รองที่ 4 นะคะ ตัวเพิ่นเน้นหนักคือ 73 63 83 นะคะ ตรงกันหลายสำนักนะคะท่านผู้ชมค่ะ ติด 3 อ่ะ ต่อไปจะเป็นของอาจารย์สอง อาจารย์สอง อาจารย์บอกว่าจังใดท่านผู้ชมฮู้บ่ สามตัวแตกแน่นอน อันนี้คืออาจารย์เขียนมาบอก แอดก็มาเขียนต่อเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ให้วิ่งรูดที่ 8 บนนะคะ เลขสามตัวคือ 582 82 แล้วก็ 83 80 นะคะ ส่วนล่างวิ่งที่ 2 วิ่ง 2 คือ 25 23 24 34 แล้วก็ 35 ตัวเน้นของเพิ่นคือ 25 กับ 35 นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือของอาจารย์สอง ต่อไปเป็นของอาจารย์หนึ่งลุงหมาน อาจารย์หนึ่งลุงหมานวิ่งรูดที่บนที่ 6 163 63 65 53 35 63 36 ก็ 53 35 ซ้ำกันหลายอาจารย์นะคะ แล้วก็ล่าง ล่างอาจารย์ให้วิ่งรูดที่ 3 จับคู่มี 31 34 33 33 นี่ก็ตรงกันเยอะนะคะ ต่อไปเป็นสำนักของปู่ 07 ปู่ 07 ให้วิ่งรูดบนที่ 7 ปู่ 07 เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ รองที่ 6 นะคะ ตัวเลขจับคู่มี 71 72 73 เน้นวงกลมนะคะ ตัวรองคือ 61 62 63 ส่วนล่างนะคะ วิ่งรูดที่ 3 รองที่ 2 21 31 41 22 32 42 23 33 43 ตัวเน้นของปู่ 07 ก็คือ 23 32 แล้วก็ 33 นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมได้ใช้วิจารณญาณ นี่คือตัวเลขแนวทางของแต่ละสำนักนะคะ ถามว่าชนกันตัวใด ตัวที่ชนกันหลายที่สุดคือ 23 32 36 63 แล้วก็ 33 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขชนกัน ตัวเลขชนกันสิประมาณนี้ เดี๋ยวแอดเขียนไว้อยู่ ตัวเลขชนกัน ตัวเลขชนกัน ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่ม เพราะว่าอยู่ในกลุ่มไลน์ที่แอดตั้งขึ้น เป็นกลุ่มไลน์ที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ตัวเลขแนวทาง บ่ว่าสิรัฐบาลไทย บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลลาว ลาวพัฒนานะคะ แล้วก็ฮานอย อาจารย์หนึ่งลุงหมานเข้าไปอยู่ในช่องในกลุ่มแล้วนะคะ แล้วก็แต่ละคนที่เข้าไปอยู่ ถ้าอยากเข้าไปอยู่ขอให้โทรหาแอด 0832496541 0832496541 โทรมาหาแอด ให้มีไอดีไลน์ หรือมันจะขึ้นไลน์เลย แอดจะได้เชิญเข้ากลุ่มนะคะ ตัวเลขแนวทางอยู่ในหั้นคือลงเร่งด่วน ลงลาวพัฒนา แต่ละสำนักที่เอามาลงในช่อง แล้วก็ลงฮานอย โดยอาจารย์หนึ่งหรือลุงหมาน จะเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนตัวเลข เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของสูตรเนาะค่ะเนาะ อาจารย์เพิ่นสิโยนตัวเลขลงไป บ่ว่าสิเป็นรัฐบาลลาว บ่ว่าสิเป็นฮานอย ส่วนตัวอื่นที่แอดเอามาลงในช่องแอดก็จะโยนลงไปอันคือกัน ถ้ามีรายการเร่งด่วน สมมุติว่าเป็นเลขเร่งด่วนเลขวงใน อาจารย์หนึ่งหรือลุงหมานก็สิโยนลงไปนะคะ นี่คือความได้เปรียบในการอยู่กลุ่มไลน์นะคะ เพราะว่ามันสิรู้จักตัวเลขเร่งด่วน แล้วก็ตัวสรุปตัวหยังก็สิเอาลงในช่องนั้นนะคะท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ทั้งหกสำนัก แอดก็ได้สรุปไปแล้วนะคะ สิมาเบิ่งว่าตัวเลขที่ซ้ำกันนะคะท่านผู้ชมคะ ตัวเลขซ้ำกันก็จะมี 82 83 63 23 35 36 34 25 23 33 นี่คือตัวเลขซ้ำกันนะคะ ส่วนเลขวิ่งก็จะมีวิ่ง 8 วิ่ง 3 วิ่ง 2 วิ่ง 6 วิ่ง 7 ถามว่าแอดมักตัวใด ตอนนี้แอดมัก 3 กับ 2 นะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดมัก 3 กับ 2 บ่รู้ว่าสิแม่นบ่นะคะ เดี๋ยวให้แอดพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่า หลังจากพิจารณาครั้งล่าสุดก็สิได้โยนลงกลุ่มไลน์เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา 6 สำนักนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปหลังหวยลาวพัฒนาออก ค่ำคืนนี้เฮาต้องมีเฮ เฮาต้องมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ขอไหว้วอนเทวดาประจำช่องเจ๊นางนำโชค ขอให้แฟนคลับ FC ของช่องเจ๊นางนำโชค มีโชคมีลาภไปนำกันทุกท่านทุกคนนะคะ สาธุ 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 กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนและรับชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ